อันนี้ถุงก๊อบแก๊ปที่หรือว่าถุงช้อปปิ้ง ที่ใช้แล้วต้องการกลับมาใช้ซ้ำเพื่อว่าช่วยลดโลกร้อนตามนโยบายเขานะแต่จริงๆเราจะประหยัดตังค์เราด้วยเพราะไปซื้อเองที่เขาก็คิดค่าถุง เราก็เลยต้องเอากลับมาใช้ใหม่แต่ที่นี่เขาผูกเงื่อนไว้อย่างเงี้ยใส่ของผูกเงื่อนเงี้ยมันแกะยาก แต่เรามีวิธีการแกะง่ายๆมาบอกกันค่ะเพื่อจะเอาถุงเนี่ยมาใช้ซ้ำแกะง่ายนิดเดียวโดยการที่เรา หมุน หมุนให้ตัวตรงเนี้ย มันเป็นเกลียวแข็งๆเห็นไหมเนี่ยมันเป็นเกลียวแข็งๆเสร็จแล้วดันมันออก แค่เนี้ยเราก็จะแกะง่ายแล้ว แกะแล้วก็เอาของที่ใส่มาเนี่ยออก หลังจากนั้นเราก็มารีดถุง พับเก็บ ม้วนให้เล็กลง แล้วก็พกใส่กระเป๋า สะพายเอาไว้ใช้เวลาเราซื้อของตามซูเปอร์ต่างๆ แล้วก็เก็บมาใช้ใหม่ได้อีก อันเนี้ยถุงก๊อบแก๊ปและวิธีการแกะที่เอามาบอกให้ทุกคนได้นำไปใช้กันค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้มีเทคนิคดีๆมาแบ่งกัน ขอบคุณค่ะที่แวะมารับชม อ้อและอย่าลืมเอาไปใช้กันด้วยนะคะเป็นประโยชน์กับตัวเราเองด้วยค่ะประหยัดเล็กๆน้อยๆหลายครั้งเข้าก็หลายบาทอยู่ เนาะ